ค่ะน้ำนิสสันเอลิสจากสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ไม่ธรรมดาเลย วันนี้มาส่งมอบให้กับคุณแอนเดอร์สันนะคะนี่เป็นชาวบราซิลน่ารักจิตใจดีง่ายๆ เป็นคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ต้องวันนี้พาล่ามมาด้วยเอ้ยไม่ใช่ล่ามนะคะพาล่ามมาแปลหน่อยว่าการออกรถทำไมเขาถึงใช้นิสสันซึ่งเขาใช้นิสสันมาก่อนอยู่แล้วเอกสารยุ่งยากไหมเพราะเขาวันนี้เขาจัดไฟแนนซ์พี่ติ๊ก
ล โอเคสวัสดีค่ะ คุณแอนเดอร์สัน So this car is like the second car of Nissan เนาะ
สวัสดีครับ
Uh, this one is second car, right?
สวัสดีครับ In Thailand, second car, but uh, in my previous country, I had also Nissan.
สวัสดีค่ะ Yes, sir. Okay. Okay.
I really like the brand.
Okay, and uh, I would like to ask about like the the feel of the uh, it is very difficult to get like uh, sign the document fin- uh, finance document in Thailand.
<laughs> No, very easy.
No, very easy, right? How many day?
Very easy.
For five day approve?
I get uh, three days for Nissan to call me, and then five days in total to approve the finance.
Three day. Yes, sir. Okay.
Very easy, very
Yeah.
with the support of the A-list.
Okay. Very nice. Uh.
Very nice, very easy.
The Nissan leasing, right?
Yes, exactly.
Okay.
Yes, yes, yeah.
ว่าไงบ้างพี่ติ๊ก
ก็ดีค่ะ
ยืนงงไต่ตาแข็ง
เอกสารในการใช้ยื่นไฟแนนซ์ไม่ยากเลย
ยุ่งยาก
ใช้เวลาเซ็นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ สาม วันก็ approve ได้เลย
อ่า
ลูกค้าก็ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย เอกสารครบถ้วน ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ไม่ต้องเอาคนไทยอะไรมาค้ำ
ได้เลย ใช่ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถคันที่
เอกสารไม่ยุ่งยาก
สองของเขาแล้วนะคะ
ใช้นิสสันอยู่แล้ว
ที่เป็นเทอร่าก็มีความประทับใจในการใช้รถนิสสันมากจากคันนี้ก็ได้เป็นส่วนลดพิเศษเนาะ
อืม
How how much for discount? <laughs> three hundred thousand?
Three years, something, three hundred thousand, a very good discount.
No.
Thank
ได้ค่ะ
เคสนี้เจอกันในในเพจปุ๊บเขาทักมาแล้วเขาก็น่ารักนะเขาแปลเป็นภาษาไทยให้น้ำเลยแล้วก็จองเลยอีกวันหนึ่งมาก็จอง
you. <laughs>
Yeah.
จองแสนกว่าบาทเลยลูกค้าน่ารักมากฝากบอกคุณเนสันว่าเป็นคนจิตใจดีมากน่ารักการขายเดี๋ยวน้ำดูแลให้
She said thank you for your like kindness to be like uh, choose her to taking care of this car, and she hope that in the next future she get uh, you will let her to taking care of you again.
อ่า อื ม
Ciao, no.
Okay.
Thank you,
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
Kunam.
ะ
You're very helpful.
ขอบคุณนะคะ
You helped a lot.
ขอบคุณมาก
Very good
ค่ะ
Thank you.
good drive and good safety and make a lot of money to come with this car.
<laughs>
<laughs> Okay.
Yes.
เยี่ยมเลย
วันนี้
<laughs>
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวโอกาสหน้าต้องรบกวนพี่ติ๊กมาเป็นล่ามเป็นล่ามไม่ใช่เป็นล่ามอีกมา spoke English
เย้ กลับ มา
spoke
ยินดีมาให้กับเซลล์เซเลบริตี้นะคะ ได้ค่ะ
Sales celebrity.
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ Thank you very much ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ